วัตถุดิบต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเยอะมาก ด้านอาหารก็มีเยอะ สินค้าด้านการประมงก็มีด้าน ทางการเกษตรก็มีแล้วยังมีผ้าอีกนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้สามารถยกระดับคุณภาพมาตรฐานแล้วทำให้เป็นความภาคภูมิใจของชาวสุราษฎร์ธานี ก็เห็นถึงความเข้มแข็งแล้วก็โอกาสด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะยกระดับมาตรฐานได้เพราะว่าในเรื่องของความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ยมีทั้งผู้นำชุมชนเองภาคประชาชนเองผู้นำท้องถิ่นเองรวมถึงข้าราชการที่ลงมาบูรณาการที่จะส่งเสริมแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีสูงมากแล้วก็เห็นได้ว่าวัตถุดิบต่างๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีเยอะมากด้านอาหารก็มีเยอะสินค้าด้านการประมงก็มีด้าน ทางการเกษตรก็มีแล้วยังมีผ้าอีกนะคะถ้าหากว่าช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำให้สินค้าเนี่ยได้มาตรฐานอย่างเต็มที่ระดับประเทศระดับสากลเนี่ยเชื่อมั่นว่าจะมีความยั่งยืนยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะเพราะว่าแค่ผักสวนครัวเนี่ยเขาก็นำมาประยุกต์ต่างๆนำมาแปรรูปถ้ายกตัวอย่างอย่างกระท้อนนะคะก็เป็นสินค้า GI ที่นี่เหมือนกันพ่อดินดีในเรื่องของทั้งกะปิทั้งน้ำพริกอะไรเงี้ยตรงนี้เป็นของกินยังไงคนก็ทานอยู่แล้วแล้วก็มีการส่งออกไปอีกแต่อยากให้ได้คุณภาพมาตรฐานยิ่งกว่านี้ไม่ว่าจะผ่านด้านอย.นะคะอันนี้เราก็อาจจะต้องบูรณาการร่วมมือกับทางสาธารณสุขนะคะ ก็ได้มีการหารือกับทางคณะอนุกรรมาธิการนะคะของในกลุ่มของสตรีวุฒิสภาท่านเสนอมาว่าทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยจริงๆมีทั้งระดับตำบลระดับอำเภอระดับจังหวัด ก่อนที่จะขึ้นมาถึงระดับจังหวัดก็ต้องมาระดับตำบลก่อนแล้วทุกท่านที่ทำงานมากว่า10 ปีแล้วเนี่ยไม่เคยมีค่าตอบแทนใดๆเลยซึ่งนี้ก็ถือว่าเป็นทางอาสาพัฒนาสตรีก็เลยมองว่าจะเป็นไปได้ไหมหากว่ามอบเป็นค่าตอบแทนเขาเพียงไตรมาสละ 2,000 เท่าที่สอบถามมาหลายจังหวัดเขาก็เห็นชอบด้วยก็เฉพาะระดับตำบลนะคะเราถือว่าเป็นขวัญกำลังใจสำหรับคนทำงานอาสา อีกส่วนหนึ่งที่ประทับใจมากก็ยังมีเรื่องผ้าที่ตรงนี้เกี่ยวกับทางวัฒนธรรมแล้วก็มีเรื่องราวแล้วก็คิดว่าเราจะสามารถบูรณาการกันได้ไม่ว่าจะเป็นทางปพช.ด้วยก็ดีทางวัฒนธรรมเองก็ดีสามารถต่อยอดแล้วอยู่ให้อย่างยั่งยืนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่ได้เห็นเนี่ยจะเป็นทั้งกลุ่มแม่ๆและกลุ่มเด็กและเยาวชนให้ความสนใจด้านนี้มากยิ่งขึ้นก็ถือว่าตรงเนี้ยสามารถยกระดับคุณภาพมาตรฐานแล้วทำให้เป็นความภาคภูมิใจของชาวสุราษฎร์ธานีไปทั่วทั้งประเทศไทยได้ค่ะ